เบื่อกันหรือยังเล่นเกมไม่โหดกันสักที ถ้าอยากเป็นเทพสุลต่านนี่เลยร้าน Bubble Shop เช่นไก่ตันต่างๆ ไก่ตัน วี สี่ โอ้โห ครบจบที่นี่เลยเหรอเนี่ย ไก่ตันเทพไก่ตันชัดๆรวมทั้ง gift game pass ว้าว มีดา map เลยทุกคนโอ้ของเจ๋งของเจ๋งลิงก์ใต้คลิปเลย ไปจัดกันได้ครับน้อนๆ โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาเล่นแบบ Anime Warrior Simulator 2 นะครับ สวัสดีชาวเกเรทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ครอบครัวเป็ดทุกๆคนด้วย วันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาบอกว่าสายฟรียังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับในอัปเดตที่ แปด นะทุกคนอ่าพี่ก็เป็นสายฟรีระดับหนึ่งเลยนะ ก็โหดพอสมควรนะครับ ก็มีตัวประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่งได้ buff ปีกมาจากด่านวันพันแมนมาทุกคนตัว mythic นะ พี่สุ่มมา สาม ครั้งนะทุกคนขอขิงหน่อยเถอะ <laughs> สายฟรีกว่าจะได้แบบกว่าจะตีบอสตายอะโคตรนานนะทุกคน แล้ววันนี้พี่จะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันแบบสายฟรีเพิ่งแบบเข้ามาวงการสายฟรีแล้วกันเล็กๆน้อยๆ บางคนก็ยังไม่รู้นะว่า buff แต่ละ buff มันช่วยอะไรนะน้องๆก็คือ buff มงกุฎอะเอาไว้แบบสาย support โคตรดีดีมากๆเลยอะคือมันช่วยยกทีมอะเนี่ยยกทีมอะสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าเรามี สองตัวแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์อะแล้วก็คูณไปอะ damage ตัวก็จะโหดขึ้นมากๆเลยนะทุกคน คนมาใหม่อะคิดว่า buff ธนูอะมันจะโหดมันเก่ง แต่น้องๆต้องดูสถิติตัวเองนะเนี่ยกดที่ไปสถิตินะครับ น้องๆต้องดูอัตรา critical นะ น้องๆต้องแบบ ห้าสิบ บวกอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกค่อยใช้ buff ธนูนะเพิ่งได้สุ่มได้มาแบบ buff ธนูแบบอ่า damage critical ยี่สิบ สามสิบ ไม่ควรใช้นะครับน้องๆ ถ้าสายฟรีเพิ่งมาใหม่อ่ะลองแบบหา buff อื่นไปก่อน คือน้องสุ่มได้ buff ธนูมาก็จริงน้องยังแบบมันยังไม่ไม่ไม่ถึงขั้นอ่ะอัตราคีมันยังไม่ถึงนะครับมันก็ไม่ได้ผลอะไรนะครับ แต่ถ้าได้ buff อันนี้มาก็ถือว่าใช้ได้ก่อนเลยนะ แบบสายฟรีเพิ่งมาใหม่นะครับก็ใช้ไปก่อนนะก็ดีนะ แต่ถ้าแบบที่สำคัญจริงๆอ่ะสายฟรีอ่ะควรอัพเวลนะ เช่นได้ buff สมองเนี่ยน้องอัพเวลอ่ะเอาแบบอัพให้มันสูงสูงอ่ะเวลสักร้อยกว่าก็ได้แล้วต้องปั้นตัวใดตัวหนึ่งให้มันสุดๆไปก่อนนะครับก็ให้มันเวลสักร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบไปเรื่อยๆอ่ะให้มันโหดๆไปเลยตัวเดียวก่อนนะครับสายฟรีถึงจะโหดแน่นอนเนี่ย buff สมองกับ buff ไอเนี่ย buff ดาวเนี่ยพี่แนะนำเลยสายฟรีควรมีก่อนนะครับควรมีก่อนไอพวก buff หมัดพวกอะไรแบบนี้เพราะมันจะอัพเวลให้มันแบบให้มันสูงขึ้นแบบโหดขึ้นอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนอย่างต่อมานะครับสายฟรีไม่ควรพลาดจริงๆนะครับคือกดไปที่รูปตังนะกดไปที่เนี่ยรูปตังเนี่ยกดที่ขายปุ๊บแล้วก็ลักษณะเนี่ยลักษณะล็อกอัตโนมัติน้องกดไปเลยปุ๊บน้องก็เลือกแค่มงกุฎพอนะเลือกแค่ buff เดียวพอมงกุฎนะครับพอเอาไว้แบบช่วยมากๆเลยพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้จะหาคำพูดว่าไงอ่ะแบบมันช่วยได้จริงๆครับสายฟรีนะครับควรควรแบบเก็บ buff ไว้นะเห็นไหมพี่ยังเก็บไว้เลยตัวเนี้ยก็ใช้มาได้พอสมควรแล้วคือเบจิต้าพี่อ่ะตัว mythic ตัวแรกของพี่เลยนะสายฟรีทุกคนตัวเบจิต้า ใครติดตามพี่ตั้งแต่แรกอะพี่เล่นตัวเบชิต้านี้มาพอสมควรแล้วนะพี่ก็ไม่ได้ปั้นเลยนะเบชิต้ามีสองตัวนะครับเมื่อก่อนพี่มีสองตัวนะเห็นไหมพี่ปั้นแบบควบคู่กันและพี่ก็หาตัวด่านบีเทพมรณะนะครับก็คือตัวนี้เลยตัว mythic นะครับตัวที่สามของพี่แล้วก็ต่อมาก็คือพี่ข้ามมาเลยครับเป็นตัวกรพี่เลยเห็นปะแล้วก็ด่านมดนั่นเองนะเห็นไหมด่านกรเป็นตัวกรนะทุกคนและพี่สุ่มได้ buff มงกุฎมาเว้ยโคตรดีเป็นตัว mythic ได้มงกุฎทำเป็นดาวสามเรียบร้อยแล้วนะทุกคนต่อมาก็นี่เลยครับตัวนี้เลยเห็นไหมพี่ก็อัพเรื่อยๆนะก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับได้ตัวมงกุฎสองตัวแล้วก็ตัวสามเหลี่ยม แล้วก็ตัวรับพี่ได้ buff ใหม่นะครับทุกคนประมาณนี้เลยคือ buff อันนี้กับอันเนี้ยมันเท่ากันนะไอ้ damage อะ damage ดี บี ซี เท่ากันนะดูนะทุกคนเห็นปะมันไม่ค่อยแตกต่างกันเลยตัวรับกับตัว mythic นะถ้าเราตัว mythic ทำเป็นดาวสามมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะถ้าตัวรับเราไม่ไม่แบบ shiny จริงๆแล้วก็ไม่เป็นดาวหนึ่งดาวสองคือตัวรับแบบแห้งๆตัวเดียวอ่ะคือมันไม่โหดเลยนะแนะนำว่าสายฟรีควรแบบถ้าจะเอาจริงๆอ่ะอืมถ้าเราอยากไม่อยากเสียเวลาจริงๆก็เอ่อทำตัว mythic เป็นดาวสามไม่แน่ถ้าอยากน้องอยากได้ตัวรับก็ใช้ได้ครับเอาไว้แบบเท่ๆอะไรแบบนั้นเท่ๆซึ่งพี่กำลังทำอยู่นะครับด่านวันพันแมนนะทุกคนพี่ปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับว่าตัวรับพี่เป็นยังไงนะครับทุกคน พี่สุ่มไปได้แปดสิบเจ็ดฟองเรียบร้อยแล้วน่าจะอีกไม่รู้กี่วันนะน่าจะประมาณ เจ็ดแปด วันมั่งอาจจะได้ตัวรับแล้วประมาณนี้นะครับเพราะพี่ว่าจะเอาตัวรับด่านวันพันแมนเหมือนกันนะเพราะพี่อยากได้กาโร่นะครับเอาไว้มาสะสมไว้นะในตัวในคลังพี่นะพี่คิดว่าพี่น่าจะอยู่ด่านนี้ถึงอัปเดตที่สิบเอ็ด สิบสองได้เลยนะเพราะตอนนี้อัปเดตที่แปดใช่ปะเพราะพี่กว่าจะตีบอสไหวอะต้องหา buff ให้ตัวกาโร่สมมติถ้าพี่ได้ตัวรับมาพี่ก็ต้องสุ่มให้กาโร่อะไรประมาณเนี้ยมันก็นานนะประมาณสามอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะทุกคนกว่าจะหลุดด่านนี้นะเพราะพี่ไม่รู้ว่าจะสุ่ม buff ได้ดีหรือเปล่าไงคือ passive อะเกมนี้สำคัญมากเนี่ยทุกคนเกมนี้สำคัญคือดวงนะถ้าเราสุ่มดวงดีๆทำ buff ดีๆอ่ะโหดแน่นอนครับเกมนี้มันอยู่ที่ดวงแบบดวงจะจัดเลยเผลอๆพี่สายฟรียังโหดกว่าสายเติมอีกนะตอนนี้พี่อยู่ที่ damage หนึ่งจุดห้า เอ็ม บี นะทุกคนเห็นไหม หนึ่งจุดห้า บี แล้วกันเห็นปะ damage พี่ ดี บี ซี ยังโหดอ่ะใช้เวลาเล่นสามสิบเอ็ดวันนะทุกคนอ้าวมาพอดีเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะลงให้ดูด้วยแล้วกันนะด่านสุดท้ายมาพอดีเลยดันเลสนะทุกคนอีกสามนาทีนะบางคนหรือว่าสายฟรีสายเติมยังไม่รู้นะว่ามันสามารถทำเป็นดาวหนึ่งดาวสองดาวสามได้นะครับก็ต้องอยู่ด่านที่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณด่านที่เจ็ดนะมันจะมีเครื่องทำดาวหรือว่า โอ พี นั่นเองนะแล้วก็กดไปเลยมันมีสองเครื่องนะถ้าปลดอ่ะมันใช้ประมาณห้าร้อยทองนะทุกคนพี่ก็รับฟาร์มอยู่นะรับฟาร์มเหมือนกันนะอันนี้ก็ไปปลดได้นะทุกคนเป็นอะไรที่ดีมากเห็นปะมันจะช่วยสองอันเลยอีกประมาณสิบห้าชั่วโมงพี่จะเป็น โอ พี สาม หรือว่าสามดาวนั่นเองนะทุกคนเอามาแทนตัวธนูก่อนนะพี่ก็จะได้มีดาวสาม สามดาวสี่ตัวนะครับโอ้โหโคตรเท่อันตรายเกินเดี๋ยวพี่ต้องสุ่ม buff ให้มันแบบดีๆก่อนนะครับทุกคนประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลงเลยดีกว่าทุกคนเอ่อเอาบัตรฟรีไม่มีอีกทุกคนไปคล้ายๆอยู่บนท้องฟ้าป่ะทุกคนไม่แน่ใจนะรั่วอวกาศวะอวกาศมั้ง <laughs> ไม่ได้ดูนานนะทุกคนเดี๋ยวพี่เปิดเอาไว้ก่อนนะนี่นี่อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนวงเนี้ยมันไกลมากเลยนะอันนี้พี่ก็สะสมมาเยอะพอสมควรเลยนะกว่าจะปลดได้อะไอแบบโดตันนะทุกคนใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะนี่พี่ก็ยืน เอ เอฟ เค แบบใหญ่ๆเลยวงกว้างเลยทุกคนโคตรกว้างอ่ะนี่นี่นี่ มันสามารถกว้างกว่านี้ได้อีกวะพี่จะได้อยู่อยู่กับบอสเฉยๆอ่ะมันดีแบบนี้ข้อดีอ่ะทุกคน เห็นปะข้อดีมันแบบ เราก็อยู่เฉยๆอ่ะอยู่แบบไม่ต้องเดินไปไกลแบบนี้ทุกคนข้อดีของอันนี้นะวงอ่ะไอ้วงไกลๆอ่ะ เห็นปะเราแค่ขยับนิดเดียวแบบนี้ ดีมากครับดีมาก เลือดสิบสองที ชิวๆทุกคนชิวๆ ชิวแหละวะชิวแหละ <laughs> ชิวแหละ เดี๋ยวพี่ต้องต้องคลิกช่วยก่อนไม่งั้นไม่ไหววะ สายฟรีแล้วก็ใช้เวลาไปสามนาทีเกือบสี่นาทีกว่าเลยทุกคนเห็นไหม โอเคครับทุกคนได้มาสิบสองอันนะครับแล้วก็ได้ทองมาสิบสองอันเช่นกันนะทุกคนโอเคครับทุกคนคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะพี่จะมาแนะนำเฉยๆว่าสายฟรีอยู่ได้หรือเปล่าพี่คิดว่าอยู่ได้นะถ้าน้องเล่นแบบคือถ้าเราเล่นวางแผนนะสายฟรีสายเติมเราสามารถเล่นได้หมดนะเช่นเราวางแผนจะไปตีบอส เอ เอฟ เค ด่านนี้คือพี่แนะนำว่าเราต้องมี damage ระดับหนึ่งนะไม่ใช่เราข้ามไปอีกด่านหนึ่งแบบเราตีบอสเป็นชั่วโมงแบบนี้ก็ไม่ดีนะทุกคนตีบอสเป็นชั่วโมงอ่ะเพื่อเอาหิน shiny ก็ไม่ได้นะหาแบบด่านที่เราแบบที่เราตีบอสไหวๆแบบไหวสักประมาณสิบวิได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พี่จะเอากาโร่นั่นเองนะมาเป็นตัวรับของพี่นะแล้วก็ปั้นตัวอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่น่ามีอะไรแหละตอนนี้เดี๋ยวให้ดูว่าพี่ติดอันดับที่เท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาตัวอ่ะไซตามะขึ้นมาแล้วกันทุกคนเห็นปะขึ้นมาเป็นสี่เลยตอนแรกมันอยู่สองแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่จะดูดีว่าอันดับที่เท่าไหร่ อันดับที่ห้าสิบสองนะทุกคนตอนนี้เป็นสายฟรีนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนอยากให้พี่ทำอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี